เปิดไปจอดว่างๆหมดเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้โหเบิ้งครับ แถวบ้านนะครับ นกปากห่างบุกครับ เบิ้งครับ นับเลาะนับ พุดอะ โอ้ บ่มันสามสี่ร้อยเห็นบ่ครับ พุดอะ หลายอีหลีครับพี่น้อง จากแถวแถวปทุมแถวแถวอยุธยาเพิ่นมาบุกภาคอีสานแล้วครับ ปูปลาหอยนี่บ่ได้กินนะครับผมนกปากห่างเอาไปกินหมดครับ พุดอะหลายครับผม ครับอยู่แถวหน้าแถวหน้าผมเนี่ยนะครับโอ้หลายหลายอีหลีครับผม ครับก็ ถ่ายเบิ้งสำนี่แหละครับผมเพราะมันหลายพุดอะตอนแรกผมนึกว่าฝูงห่าน ที่ได้ได้มาเบิ้งใกล้ๆมันปากห่างทั้งนั้นเลยครับผมพุดอะ อุ้ยหลายแห้ง โอเคครับสำนี้เด้อสันครับผม